สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ fruit fit นะครับเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบนะครับก็จะมี2รสชาติด้วยกันนะครับก็คือรสทุเรียนนะจ๊ะแล้วก็รสมะม่วงนะครับเฮ้ยคือที่ใส่อันนี้ซื้อมาชิมเพราะรสทุเรียนเนี่ยนะครับไม่เคยกินนะครับและที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งเขาเขียนว่า Product of Thailand แสดงว่าอันนี้เป็นของมาตรฐานส่งออกนะครับแล้วก็เขียนว่า Real Durian Added นะครับแล้วก็ Real Mango Added นะครับนั่นก็คือว่ามีการใส่ มะม่วงแท้แล้วก็ทุเรียนแท้ลงไปนะครับเนี่ย กำลังลุ้นมากเลยครับว่ารสชาติของเนี่ยทุเรียนเป็นยังไงนะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะซึ่งทั้งสองส่วนนี้นะครับมีความเท่ากันนะครับนั่นก็คือน้ำตาล 50% นะครับกลูโคสไซรัป 38% นะครับน้ำมันปาล์ม 5% ครีมเทียม 1% แต่ที่ต่างกันก็คือว่าถ้าเป็นมะม่วงจะเป็น เนื้อมะม่วง 3% นะครับถ้าเป็นทุเรียนก็เป็นเนื้อทุเรียน 3% โอเคครับเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะกับมะม่วงก่อนแล้วกันนะครับน่าจะเป็นอะไรที่กินง่ายหน่อยนะจ๊ะ โอเคนี่แกะออกมานะครับนี่ก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับเฮ้ยโอเคนะบรรจุภัณฑ์ค่อนข้างจะสวยดีนะครับโอเคคราวนี้แกะมากินอีก ปึ๊บ เอ้ยสีก็แบบโอเคนะครับนี่มะม่วงก็แบบเนี้ยดูไกลๆเหมือนกับไอ้สุกัสแบบไอ้เนี่ย สับปะรดนะครับ กลิ่นก็มีมะม่วงมานิดนึงแต่ไม่ได้กลิ่นแรงนะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ตัวนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยเหนียวหนึบกว่าสุกัสแล้วก็ให้รสชาติที่แบบเขาเรียกอะไรเหนียวหนึบแล้วก็ เนื่องจากว่าเหมือนกับไม่ได้ใส่กลิ่นสังเคราะห์แรงนะมันจะได้รสชาติของมะม่วงมานิดนึงครับซึ่ง คนไทยอาจจะไม่ชอบนะเพราะว่าคนไทยถ้าเกิดเราติดพวกรสชาติพวกสุกัสหรือพวกอะไรชูก้าอย่างเงี้ยมันจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าในนี้ครับอันนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ใส่สีสังเคราะห์เยอะไงพอเขาไม่ได้ใส่ไอ้พวกส่วนประกอบนี้เยอะไปเนี่ยดังนั้นก็จะมีมะม่วงมานะครับแต่ว่า ก็ ไม่ได้ออกมาแบบจ๋าถ้าเกิดใครติดรสชาติพวกซูกัสหรือพวกชูก้านะคุณจะรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันรสชาติอ่อนแต่ข้อดีคือไม่ค่อยหวานเนี่ยอันนี้คือที่ชอบนะแต่ว่าแปลกนะทั้งที่ส่วนประกอบน้ำตาล 50% นะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าเรากินแล้วไม่ค่อยหวานนะครับแต่ว่า รสชาติของ เนี่ยไอ้มะม่วงเนี่ยมันอ่อนไปนะครับถ้าเกิดเทียบกับพวกซูกันนะครับก็ต่างประเทศเขาก็ไม่ชอบกินรสจัดนะครับก็อาจจะได้เจาะตลาดต่างประเทศได้แต่คนไทยเนี่ยไม่แน่ชอบเท่าไหร่โอเคครับคราวนี้มาดูกับทุเรียนนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับรสทุเรียนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน กินดีมากกินทุเรียนมาตึ้มมากเลยครับเนี่ยอันนี้ทุเรียนนะครับนี่อันนี้แบบสุกัสนะครับไอ้แบบไอ้มะม่วงนะครับสีใกล้ๆกันเลยนะสีเหลืองใกล้ๆกันเลย เฮ้ยแต่กลิ่นทุเรียนมาดีมากโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ ว้า อ่ะชิมรสชาติเสร็จแล้วคราวนี้วิจารณ์ได้นะครับ อย่างแรกคือทั้งสองตัวนี้เหมือนกันเลย ความเหนียวความหนึบเนี่ยดีกว่าพวกซูกัสดีกว่าพวกชูก้านะครับด้วยความเหนียวหนึบที่ดี รสชาติ ค่อนข้างที่จะแปลกใจทั้งที่น้ำตาล 50% นะแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าหวานมาก ซึ่ง อีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่ไม่รู้จะถูกปากคนไทยหรือเปล่านะครับนั่นคือรสชาติที่ไม่จัดเพราะว่าถ้าเกิดคนไทยเนี่ยเราจะติดรสชาติของซูกัสกับชูก้าที่บอกไปรสชาติมันเข้มไงอันนี้มันไม่ได้แบบ เข้มมากมันแบบเหมือนกับมะม่วงตามธรรมชาติแล้วก็ ทุเรียนตามธรรมชาติครับมีรสชาติอ่อนๆออกมาซึ่งคนต่างประเทศเขาอาจจะชอบไงเพราะถ้าเกิดคุณขายตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ชอบแบบไอ้รสชาติแบบชูก้าแบบกับซูกัสบ้านเรานะที่มันรสชาติมันจัดไปแต่ว่าตัวเนี้ยมันได้รสชาติอ่อนที่พอเป็นธรรมชาติและในเรื่องของกลิ่นนะครับไอ้ตัวของทุเรียนมันทำได้ดีกว่าเพราะมีกลิ่นทุเรียนมามากกว่าแต่ว่ามะม่วงเนี่ยมีกลิ่นออกมานิดเดียวนะครับก็ พูดตรงนะคนไทยไม่น่าชอบเพราะว่ามันรสถือว่าอ่อนไปเพราะคนไทยเราติดรสของไอ้พวกซูกัสซะมากกว่านะครับแต่ว่า ไอ้อย่างเงี้ยรสชาติอย่างเงี้ยตลาดต่างประเทศจะชอบงั้นถ้าเกิดใครมากินตรงเนี้ยอาจจะบอกเพื่อนว่าพี่อั้นไม่อร่อยมันอ่อนนะครับเพราะคุณอาจจะติดรสชาติที่จัดของพวกลูกอมเคี้ยวหนึบของยี่ห้อของคนไทยนะครับโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นคนนี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ